เบิ่งเบิ่งหาจิรอนั่นหลายอยู่บ่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย โอ้โห มันยังคือเอาน่ะ โฟมไข่มาใส่นี่
ให้มันบ่กัดกัน
หมวยมันกัดกันบ่
มันอยู่หม่องไผหม่องมัน
จักร้อยเลยทั้งเบิดนี่
แม่
300
ประมาณ 300 เนาะ โอ้
ว่าอันนี้กิโลพันปลาย ขายบ่เบิด
กิโลพันปลาย ขายบ่เบิด เอากลับมา
ซื้อโต 500
โต 500 กีบ
ไปขายก็โต 500
ฮะ ไปซื้อเขาโต 500 ไปขายโต 500
ไปซื้ออยู่ป่าอยู่ดงโต 500
โอ้ แล้วมันมีกำไรอยู่หม่องส่วนใดบาด อยู่บ่อนใดบาดนี่ โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวบุญเผยมื้อนี้ อยู่นาคือเก่ามื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ได้อยู่ผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเนาะ มีผู้มาอยู่นำแล้วพี่น้องเอ้ย คือลูกสาวนะพี่น้องเนาะ เพิ่นมาแต่บ้านแล้ว บ่เหงาแล้ววันนี้ทางบ่าวบุญเผยก็ได้ ไผน่ะ ฮะ คือหัวหยองหัวแยงแท้ สบายดีบ่าลุงเด้
สบายดีบ่าลุง
เอาเบิ่งกล้องเราว่ะ สบายดีก็ต้องเบิ่งกล้อง
สบายดีบ่าลุง
โอ้ มาใช้นี่นะ
มาแต่เฮือน
มาแต่เฮือน
โอ้ย
อยากลมมาเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่าลมแฮงช่วงนี้
จุด
มากับไผ แม่บ่ได้มาบ่
บ่อยากมานำอานนท์
มานำอานนท์
โอ้ย
กินข้าวกันแล้วบ่มื้อนี้
กินข้าวกับทอดไข่
ข้าวกับทอดไข่ โอ้
อยู่นาอานนท์
อยู่นาอานนท์พู
แม่จีได้อยู่นา
เออ มานอนนานำพ่อบ่มื้อนี้
โดย บาดเกี่ยวข้าวแต่เมือ
มาเกี่ยวข้าวสิเมืออีก โอ้ เมือเรื่อยแท้เนาะ พ่อก็เหงาแล้วเนาะ อยู่ผู้เดียวเนาะ
บอกอยู่ บาดเกี่ยวข้าวแล้วปั่นกะเมือนำเฮา
โอ้ นั่นบ่
โดย
อ้ายดุลบ่ได้มาบ่ซะ
ไปดิ
ไปดินได้ เฮ็ดหยังอะน่ะ
เอากระปุก
บ่ย้านหมูแดง บ่ย้านหมูแดงคบบ่
บ่
เห็นบ่หมูแดงขึ้นเสาน่ะ
มันขึ้นเสาแล้วมาเตะกระปุก
โอ้
บ่ได้นึ่งข้าวซ้ำ ว่าสิเอา ว่าสิไปกินหมากแตงอยู่สวนพุ้น ว่าบ่มีถุงบ่
หมากแตงอยู่ไส
หมากแตงอยู่สวนนั่นน่ะบ่มี บ่มีจักเทื่อ มีอยู่บ่หมากแตง
จังว่านี่แหละเนาะ อันนี้ก็บ่ได้เบิ่งคือกันเด้
บ่ได้เบิ่ง ก็ไปเบิ่งไป
เอ้า โตคือบ่ไปซะ
บ่ ข้อยย้านผี
<laughs> บ่มีผีดอกเนาะ อ๋อ ผู้ทางกระท่อมก็ลมแฮงอีหลีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ผู้ใบไผ่ติงหัวๆ อยู่ กระท่อมก็บ่มีหญ้าใช้เพได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางแม่รุ่นเพิ่นจักตอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ฮู้ว่าทางภรรยาสิมาก็เลยลาบตอกไว้พี่น้องเอ้ย อยู่ผู้เดียวบ่ได้จักพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ไปหาผู้ใดอยู่ป่าอยู่ดอน ผู้ใดผู้เดียวเหงาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้ถือว่าทางลูกเมียมาก็คือ <coughs> สิม่วนๆ แหน่หน่อยนึง สบายดีเด้อเนาะ
อยู่กับงัวบ่
อยู่กับงัว
สบายดีเด้อเนาะ
โอ้ เนาะ เป็นจังได๋มาจังได๋ เมือบ้านได้หลายบ่จิโร่น่ะเนาะ ว่าไปขุดจิโร่
ได้อยู่ ขายไปแล้ว
ขายไปแล้ว เออ คือว่ามาให้ข่อยขั่วกินแหน่ ข่อยคองกินนำอยู่ กินข้าวกับแกงกะปูมื้อน่ะ
บ่ ข่อยต้องการเงิน
ต้องการเงิน บ่ได้ไปบ่มื้อนี้ซะ
บ่ได้ไปมื้อนี้ มานาก่อน
มาจักตอกก่อนเนาะ
โดย
โดย พี่น้องเอ้ย จักตอกมัดข้าวพี่น้องเนาะ เพราะว่าข้าวในนากะคือเห็นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เริ่มสุกแล้วเนาะ
ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว
ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเนาะ จักโตน่ะ ต่อ 1,000 น่ะ
โต 800 กีบ
โตหนึ่งน่ะ 800 กีบ
โดย
โอ้
100 โตจังได้ 80,000
100 โต 80,000
โดย
มื้อหนึ่งนี่ ขายเป็นเงินนี่ได้เท่าใด
ได้มื้อละ อย่างบืนนี่ดอได้มื้อละ 200 โต
จิโร่หั่นบ่
โดย
เออ มื้อละ 200 โต
ก็รวมกันเป็นเงินก็
ล้านแสนนี่แหละบ่
160,000
เออ 150,000 160,000 เนาะ
โดย
โอ้
ถ้าว่าหลุดเพิ่นต่อแน่ก็ 150,000
พอใส่ค่าน้ำหมอกน้ำมันก็เหลือแสนหนึ่งเนาะ
หมดเลย
โอ้ พอได้ซื้อข้าวต้มขนมให้ลูกกินพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ถือว่าบ่ได้ไปมื้อนี้เนาะ ฟังเบิ่งอีกจักมื้อสองมื้อก่อนเพิ่นว่า มาพักเซาเมื่อยก่อน เพราะว่าไปขุดอยู่พู้นพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ป่าอยู่ดงพู้นแหละ อยู่บ่อนสวนมันพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเผยก็อยู่นาก็ใส่เบ็ดใส่ก้างไว้ที่แหละพี่น้องเอ้ย ใส่เบ็ดกบ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิใส่อยู่เนาะ เพราะว่าของบ่าวเผยขุดขี้กะเดือนไว้แล้วว่าซั่นเนาะ มื้อนี้สิพาลูกสาวไปหาเห็ดก่อนบัดนี้ ไปลูกหล่า ไปบ่ ไปหาเห็ด
ไปอยู่
เออ ไปพุ้น กระท่อมกระแท่มห่างเฟืองบ่ได้เห็ดเนาะ ลูกสาว อันน่ะ
มีหลายบ่
เอาเห็ดมาอ่อมใส่ปลาเนาะ จังหวะนี่แหละเนาะ แล่นไปใช้น่ะ ท่ากันดีกว่านี่ ไปพี่น้องเอ้ย อยู่ไสมีอยู่บ่ น้ำกกเขาคิวเท่านี้นะ เออ เอ้า เห็นนะบ่ หาเบิ่งก่อนเด้อ ก็พอก่อน โอ้ เห็ดเฟืองก็ช่างคือหมอกไว้นี่ เอ้า ได้จักดอกเลย เอ้า นี่ก็แม่นบ่นี่ก็ เอ้า คือมีแต่เห็ดแท้นี่ อ๋อ แดดบ่แดดออกเนาะ เห็ดนี่เนาะ มาเบิ่งทางพี้อยู่ หวานมีบ่ทางนี้กะ เปิดหามันอยู่ ออกหลายดีจักอันนี้ โอ้ เฮวานี่หมอมานาหลายมื้อแล้วเห็ดออกจนเบิดอันนี้ พี่ ตัวนี้ก็จนเฒ่าเลยนี่นะ โอ้ย ตัวนี้นะ เอ้า
ตัวนี้
ใช่ บ่ได้บ่ เห็นบ่ เฟืองพี่น้องเอ้ย ทางนี้เด้ มีบ่ทางนี้ มักออกไปทางนี้แต่เก่า
เจ้ามันออกอยู่
ฮะ
เจ้ามันคือออกอยู่
ออกไปแล้ว เออ เห็ดเฟืองออกเลยนี่ เห็ดเผิ่งจะว่าออกไปจักเห็ดงูกเนาะ อยู่กลมยางผู้ เบิดแล้ว อะไร ทางนี้ว่าจะเอากี่นี่ มีบ่ทางนี้ เบิดคักแล้วบ่
ดอกก็ได้กิน บ่ได้กินดอกจี้ จี้กินแล้วแซ่บ
จี้กินบ่
ไป ไป
พอละ ไป เมือซะ
จี้กินแล้วมันจังแซ่บ
จี้กินบ่
จี้
จี้ก็จี้แหละเนาะ
ไล่เฮ็ด
ต้องพูด เออ มันบ่หลายเนาะ
จี้ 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 แซ่บ ตื่นมาแต่เช้าไปหาอีก
ไปหาอีก ตื่นมาเช้าก็ไปหาอีกเนาะ เออ เอาไว้ปิ้งนะลูกเด้อ เออ ไว้ปิ้งบัด
เอาไหม เอาไหม
เนาะ เปิดภาพมาวันนี้ ลูกสาวเต้นเดาะเต้นดองอยู่พี่น้องเอ้ย เด้อ มานี่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้ทุกคน
เออ
มาบัดนี้กะ
นี่ไหน
สิขุดจิหล่อนำแม่ เป็นไข้ดิ
โอ้ เป็นไข้บ่ จักมื้อนะ
เซาแล้ว
เซาแล้ว ลูกสาว
ไปตู้ก็ขึ้นมาเทิงแล้ว
เป็นไข้เพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะ เป็นไข้สองมื้อพี่น้องเอ้ย จักเสียงแม่รุ่นเพิ่นฮ้องหยังเนาะพี่น้อง ฮ้องหยังเกาะ
ฮ้องว่าจิหล่อ
จิหล่อ ไป ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ข้าวในนาก็ใกล้สิพอเกี่ยวแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำมาทางบ่าวเพิ่นก็ได้ ฮะ
ใจ ใจ
<coughs> ป๊าดโธ่ มาเบิ่งพี่น้องเอ้ย มีหยังอันนี้ อุ้ย โพดโพ หมากหุ่งสุก มะละกอใหญ่พี่น้องเนาะ ใหญ่เพื่อใหญ่ว่า โอ้ แต่ว่าลูกสาวลอยเจาะไปกินครึ่งนึงแล้วเนาะ ทางในพุ้น ความหนา ความหนาของเพิ่นพี่น้องเอ้ยนะ อ๋อ มีอยู่ 16 17 เซนเนาะ หมากหุ่ง โอ้ ทางแม่รุ่นเพิ่นนับจิหล่อพี่น้องเนาะ มาแต่ขุดจิหล่อ ถือว่าเพิ่นไปขายเมื่อวานนี้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันบ่เบิดพี่น้องเอ้ย จิหล่อหลาย เอา ไผต้องการจิหล่อมาเด้อพี่น้อง ตลาดแลงเด้อ มาแลงเด้อ พ้อกันเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ ทางผู้นับจิหล่อน่ะ
มันสิลืม
ฮะ
สบายดี
โอ้ บ่ลืมดอกเนาะ นับไปนับมาจังได้หลาย <laughs> เอาลูกหล่าไปนับจิหล่อบ่ เออ บ่แลงสิเมือปะพ่อบ่ บ่แลงคือว่า เมืออ้ายรุ่นบ่ เพราะอ้ายเพิ่นเมือเข้าโรงเรียนพี่น้องเนาะ วันศุกร์พุ้นแหละเพิ่นสิมาตอนแลง เบิ่งหาจิหล่อนั่นหลายอยู่บ่ อ๋อ พี่น้องเอ้ย โอ้โห มีหยังคือเอาน่ะ โฟมไข่มาใส่นี่
ให้มันบ่กัดกัน
หมวยมันกัดกันบ่
มันอยู่หม่องไผหม่องมัน
จักร้อยเลยทั้งเบิดนี่
แม่
300
ประมาณ 300 เนาะ โอ้
ว่าอันนี้กิโลพันปลาย ขายบ่เบิด
กิโลพันปลาย ขายบ่เบิด เอากลับมา
ซื้อโต 500
โต 500 กีบ
ไปขายก็โต 500
ฮะ ไปซื้อเขาโต 500 ไปขายโต 500
ไปซื้ออยู่ป่าอยู่ดงโต 500
โอ้ แล้วมันมีกำไรอยู่หม่องส่วนใดบาด อยู่บ่อนใดบาดนี่
กำไรคือได้ไป
เออ
ได้ไปตลาดกับได้ไป
กำไรน่ะคือได้ไปตลาด
บ่มีหยังเลย
บ่มีทุน บ่มีกำไรเลย
บ่มีเลย
เออ มีแต่ทุนซื้อเนาะ
มีแต่ทุน
กำไรบ่มี โอ้ พอไปอยู่บ่พี่น้องเอ้ย
ทองบ่กิน
บ่ฮู้แล้วเนาะ จะนับจักโตซะ
เท่าไหร่
จักแล้ว
สาม
ขอเบิ่งนับนำเนาะ เออ พี่น้องเอ้ย จิหล่อโตละ 500 กีบ ไปซื้อเขาเจ้าเนาะ ไปฮับซื้ออยู่บ่อนเพิ่นขุดอยู่ป่าอยู่ดง เฮาขี่รถจักรไปพี่น้องเอ้ยเนาะ เติมน้ำมันไป 30 พัน มาขายกับโต 500 คือเก่า
40 เด้
ฮะ
40
มันสิไล่กำไรนำไสบาดนี่
40 แล้วก็กำไรค่ะ
เออ กำไร 40 บ่
โดย
พอได้แต่กำไรนำกบเนาะ กบพอหั้นเนาะ
กำไรนี่แหละมันได้
จิหล่อบ่ได้กำไรหรอก
ได้กำไรกบนั่น กบนั่นมันบ่ได้หลายจักเทื่อ
โอ้ กินข้าวกับหยังมื้อนี้
ข้าวกับอันบา ตำบักแตง
ตำบักแตง
กับพี่โล
โอ้ นาเจ้าพอเกี่ยวแล้วบ่ข้าวนะ
ยังอยู่ อันนี้ยังใกล้สิเกี่ยวแล้ว
เออ
ให้ใหญ่ทันได้ชุก
เออ จักมื้อละ จักมื้อละสิเกี่ยวบาดนี้
มื้อหน้า
อยากลมแฮงอะเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ เพราะว่าบ่ได้ใส่
มื้อหน้าเลย
บ่ได้ใส่ไมค์เนาะ
มื้อหน้าเลย
เออ มื้อหน้าเนาะ ทางแม่รุ่นเพิ่นกะกะเกียมนับจิหล่อไปขายตลาดแลงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็เพิ่นสิโค้งเมือทางบ้านเลยว่าซั่นเนาะ บ่าวเผยนอนนาผู้เดียวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าข้าวสุกผู้ใดสิมาเพิ่นว่า มาจอบเท่าใดยังบ่ได้เกี่ยวอยู่ ไปหา
เจ้าน่ะ
ซื้อจิหล่อแล้วก็ขุดจิหล่อไปขายก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ พอได้เงินซื้อข้าวต้มขนมให้ลูก แล้วก็เข้าโรงเรียนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข้าวต้มบ่ได้ซื้อ มีแต่ซื้อกาแฟ
บ่ซื้อแล้วข้าวต้มเนาะ ซื้อขนมมาแล้ว ข้าวต้มขนมเพิ่นเอิ้นน่ะเนาะ
ข้าวต้มขนมกา ต้มได้หลายรส
เออ ปุ่นปุ่นปุ่น โอ้ ใส่กระสอบได้เนาะ อันนี้จะเป็นหมู อ๋อ เพิ่นกัดกันได้นี่เนาะ กัดกันกะหลายเติบได้นี่ หมากหุ่งเอาไปขายบ่ หมากหุ่งกันนี่ เอาไว้กินบ่ เออ มาโซเล่เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย เพิ่นลืมเนาะ
สอง
ขาดจิหล่อ
สาม สี่ ห้า
ย้อนหยังเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าขายบ่เบิดวานนี่ แม่ค้าจิหล่อบ่มีโทรศัพท์เบิดแบต บ่ได้เอาโทรศัพท์ไป บ่ได้เบิ่งโมงเบิ่งเวลาดอก มาค่ำพี่น้องเอ้ย จิหล่อพันปลาย มา 3 โมงเนาะ
สบายดี
เออ สำบายดีหั่นแหละเนาะ ว้าว คือผู้งามแท้เจ้ามื้อนี้ ลมแฮง
ทาแป้งเนาะ
เออ ทาแป้งบ่
ทาแป้ง มีแป้งใดบัดนี้
มีบ่
มีกะทาเบิดโลดบัดนี้นะ
โอ้ มักแต่งโตเนาะเจ้าเนาะ โอ้ คนงามไหมว่ามักแต่งโตพี่น้องเอ้ยเนาะ
มักแต่งโตก็ใส่กระโปรงเฮียน
โอ้ บ่มีแล้วเนาะ
ไปเฮียนแล้วบ่เนี่ย
เออ แข้วไปใช้แข้วคือมักแต่งโตแข้วบ่มี
เอ้า ไปบุญบ่ตอนนั้นพ่อมาฮับ อันน่ะถืกรถป๊อกโดน
โอ้ แข้วหักบาดนี่
อ่ะ
โอ้
ยังทางลุ่มมัน
ยังทางลุ่มมันบาดนี้ ทางเทิงน่ะหักไปแล้ว โอ้ ไปบุญโดดหับโดดโดดตึกเลยบ่ โอ้ หักไปเลย โดย โดย พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ย เพิ่นนับจิหล่อหันได้ 100 เลย
หาก็ 100 ปลาย
100 ปลาย โอ้ ยังบ่เบิดอยู่เด้เนาะ
ตายหลายเลย
มันกัดกันเด้เนาะ โอ้ ซื้อตัว 500 รูปหลายอยู่เด้นี่เนาะ ตายจนเบิดนี่พู้น
ขายตัว 500
โอ้ ตายหลายนี่
อาจารย์ โต โต โต
น้องเอ้ย
ไข่เลยแซ่บแซ่บ
จิหล่อกับจิหล่อไข่เลยพี่น้องเนาะ
แล้วก็สุก
จักเว้าช่างลูกสาวกะ
เฮ้ย ว่าคงนิดเลย
โอ้ย โดย ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ทั้งบ่าวเผยกะ อยู่นาพี่น้องเนาะ จักตอกผู้ตอกกะ ตากไว้อยู่ผู้ มันพุ่นนำแน่ กะสิพอแล้วล่ะ ตอกก็ได้
เฮ้ย
เมื่อคืนนี่ใส่เบ็ดกบเนาะ
ป้าไปเอา
โอ้บ่ โอ้
ป้า
ไปจ้ะพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเนาะ น้องบ่าวเผยกะได้ขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่าวเผยมาฮอดนี่ก็ได้ขอตัวจบคลิปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ พอดีว่าบังเอิญออกไปตัดผมมาได้พี่น้องเอ้ย ผมยาว เกี่ยวข้าวหากะสิตัดเนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าทางแม่เพิ่นสิออกไปขายจิหล่ออยู่ตลาดแลงพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ้าผู้ใดสนอกสนใจเนาะพี่น้องเนาะ อยากได้จิหล่อสั่งมาเด้อพี่น้องเอ้ย 100 โตต่อ 80 พันเนาะ แต่ว่าถ้าทางพี่น้องฝั่งไทยเพิ่นนี่จักเพิ่นซื้อโตใด เพิ่นเทื่อก็โตละบาท 2 บาทนี่แหละพี่น้องเนาะ แต่ว่าอันนี้โตละ 500 กีบ ไปฮับซื้ออยู่บ่อนขุดอยู่ป่าอยู่ดงก็โต 500 แล้วเฮามาขายอยู่ตลาดแลงก็โต 500 พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าทางเพิ่นกำไรกับทุนสิได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเอ้ย พอได้ซื้อขนมให้ลูกอยู่บ่เนาะ เอา โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยลาพี่ลาน้องไปซะก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ก่อนอื่นก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คนเด้อเนาะ ที่ติดตามรับชมทางบ่าวบุญเผยแต่ต้นจนจบเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอขอบบุญขอบคุณที่ว่าบ่กดข้ามโฆษณาบ่าวบุญเผยไปเนาะพี่น้องเนาะ พอได้ซื้อขนมให้ลูกสาวพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่าวเผยก็อยู่นาพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลมแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย ถ้าบ่าวเผยแล้วข้าวแล้วน้ำพู้นแหละพี่น้องเนาะ ก็สิได้ไปนำทีมงานเพิ่นอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็นทางทีมงานเพิ่นออกไปทางพุ้นทางพี้ก็ โอ้ ดีอกดีใจนำพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวเผยลาพี่ลาน้องไปก่อนแล้ว ไปพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบายเด้อลูก
บ๊ายบาย
สบายดีป้าลุงก่อน สบายดี
สบายดีป้าลุง
เออ